โลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน
เป็นผู้หญิงธรรมดาอาจใช้มารยาร้อยแปดเพื่อมัดใจสามีแต่ไม่ใช่วิธีของดรวิกันดาในละคร
คุณจะไปไหนก็ไปเถอะ
Mia Luang ค่ะ ป๊อก ปิยธิดารับบทภรรยาของหนุ่มเจ้าชู้อย่างดรอนิรุธมาดนิ่งสื่ออารมณ์ทางสายตาแบบนี้ล่ะค่ะ ที่ทุกคนในกองถ่ายยกนิ้วให้
ผมไม่ได้จริงจังอะไรกับเขาเลยนะ
เรียกว่าเจอกับอ้ำพัชราภาเมื่อไหร่ นี่ล่ะค่ะ คู่ปรับคนสำคัญ
เวลาจะทำอะไรก็ตามเนี่ยคือเขาจะ มีมีหลายอย่างค้ำคออยู่มีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีความเป็น คนมีความรู้ทำไมถึงดูว่าโอ้โหนิ่งแล้วอดทนถ้าเป็นคนอื่นคงทนไม่ได้ขนาดนั้นตอนแรกก็คือคิดคิดแทนตัวเองเหมือนกันว่าเออถ้าเป็นเราเราคง มีทางออกอย่างอื่นแต่ว่าถ้าเป็นดรวิกันดาเนี่ยเขาจะให้ศัตรูมาสยบน้อมรับด้วยตัวเขาเองอะไรอย่างเงี้ยสนุกค่ะแล้วก็อย่างน้อยก็คือ ก็ได้สอนสอนเด็กผู้หญิงสมัยนี้ด้วยนะคะสอนเรื่องการวางตัวมีละครก็ต้องมีเยอะมากน้อยมากให้เห็นกันอยู่แล้วก็คือคุณสามารถเอาไปปรับใช้ได้
Mia Luang พร้อมลงจอเจ็ดสีตอนแรกวันจันทร์ที่สองกุมภาพันธ์นี้นะคะ